คลาสสิก
สวัสดีครับเราอยู่ที่ไหนวะชลบุรี
เราอยู่ที่อมตะครับชลบุรี
อมตะอันนี้ชื่องานนะอะไรนะครับ
Classic of Elegance ครับ
วันนี้เราอยู่กัน 4 คนนะครับ แล้วก็มีรถหลายคันมากนะครับ วันนี้ที่ B Auto นะครับเอารถ techart มา 2 คันนะครับ นี่ก็คือ Carrera 2 คันนี้นะครับเป็น 4S กับ 4 GTS นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกบูธหนึ่ง จะมี Urban นะครับเดี๋ยวพาไปดู ไป
เจ้าของร้านนะครับ
วันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับแบงค์
จริงๆงานวันนี้มันเป็นงานแบบว่ารวบรวมรถคลาสสิกนะครับจัดที่สนามกอล์ฟเนาะมันก็จะเป็น
ใช่
feel แบบว่าแบบเดินบนหญ้าเดินดูรถคลาสสิกนะครับที่มันหาค่อนข้างยาก
นี่ครับ
ข้างหลังก็จะแบบเป็นโรลส์รอยเป็นจากัวนะครับเป็นเบนซ์คลาสสิก
ฝั่งนู้นมี Corvette ด้วยนะเมื่อกี้เราเพิ่งเดินผ่าน
ใช่มี Corvette แบบหลาย gen เนาะพี่ฟูที่เราไปเดินดูกัน
ใช่ 3 4 5 6 7 8 ก็มี
ใช่ขับซ้ายด้วยหายากมากๆนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ B Auto House มานะครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็เดินดูคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ ไปครับระหว่างเดินอยู่ในงานนะครับก็มีพี่ๆจาก The Voice นะครับ มาร้องเพลงให้ฟังเพลงเพราะมากนะครับที่นี่ นี่ก็มาอีกจุดหนึ่งของเราที่เราเอารถมาจอดนะครับนี่ก็คือ เป็น G63 กับ Bentley นะครับ มันจะมีติดว่า Vossen นะครับเพราะว่า คันนี้ติดชุดแต่ง Urban แต่ว่าก็ใส่ล้อของ Vossen ด้วยนะครับสวยงามมากเดี๋ยวเราไปโฟกัสข้างในกันไป นี่ครับ สำหรับ G63 คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น part คาร์บอนที่เป็นลายพิเศษนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวไปฟังชื่อลายจากน้องแบงค์ดีกว่า แบงค์นี้ขอชื่อลายแบบลายฟอร์ลายคาร์บอนฟอร์สในนี้หน่อยว่าเป็นชื่อลายอะไร
เรียกชื่อเรียกว่า Camo Special Weave นะครับมันเป็นลายแบบคาร์บอนลายพราง นะครับ
Camo Special Weave ก็คือลายพรางเหมือนชุดทหารนั่นเองครับดูดีๆครับเห็นไหมมันจะพราง คล้ายๆหนังงูหน่อยๆนะมันพลางได้ กันชนสวยมากนะครับ นี่เห็นไหม จุด นี้นะครับ ซุ้มล้อ สวยมากนะ แล้วก็ติดไฟข้างบนสวยมากครับ แล้วก็นี่อันนี้คือ Continental GT นะครับ 12 สูบคันนี้เป็น Anniversary ด้วยนะครับ 100 ปีถือว่าสวยงามมากสีขาวตัดกับคาร์บอนสีเทาล้อวอลเส้นลายสวยมากนะครับ ก็ ใครชอบก็ลองติดต่อเข้ามาดูได้นะ สามารถมาแต่งรถได้หรือจะซื้อรถทั้งคันก็ได้ครับ นี่ G63 ด้านข้าง สวยมากครับ แล้วก็บรรยากาศ ครับเรามาอยู่โซนนี้โซนนี้เหมือนมีรถหายากเยอะมากนะครับ
โซนไฮไลท์โซนไฮไลท์
อันนี้มีรุ่นอะไรบ้างเนี่ยแบงค์ แบบโอ้โหไม่
รู้จักเลย
แบบหายากมากแต่ละคันนะครับ หาไม่รู้ยี่ห้ออันนี้ GT ครับ นี่ แต่ละคันคลาสสิกสวยมากแล้วทุกคันคือเก็บงานมาดีมากเลยนะ ดูไม่เหมือนรถเก่าเลยครับ เหมือนรถใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ดูโซนข้างหลังทั้งหมด ถือว่าสวยมากนะงานนี้ได้เห็นรถคลาสสิกเยอะนะครับ ใครพลาดวันนี้นะครับ ก็ปีหน้าก็สามารถมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ สวยมาก นี่ครับนี่ก็เป็น Porsche นะครับ body นี้ถือว่าเป็น body คลาสสิกมากนะครับ สวยงามมาก ๆ เลย นี่ อุ้ยนี่ Ferrari นะครับ Ferrari แล้วก็มี Alfa Romeo นะครับ สวยงามมาก ๆ ตรงนู้นมี โอ้ย GTR นะครับ34นะครับ R34 สวยงามมาก สุดยอด เนี่ย condition แต่ละคันดีมากครับ Close up R34 นะครับ อันนี้คือ 32 GTR Skyline Carbon Wing นะครับ Condition ถือว่าสวยมาก เดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อ นี่ครับสำหรับสาวก Transformer นะครับ นี่ก็เป็น Camaro แต่ว่าน่าจะเป็น Camaro ตัวเก่ากว่าในหนังตัวแรกนิดหนึ่งนะ สวยมาก หรือว่านี่คือตัวแรกที่มันเจอใน
Bumblebee เหรอ
เออ มันคือ Bumblebee ตัวแรกหรือว่าไม่ใช่วะ ที่ก่อนจะมันเป็นรุ่นใหม่อ่ะ ต้องเจอต้องดูไฟหน้า แต่สวยมาก ชอบครับชอบสาวก Transformer เยี่ยม อันนี้เป็นกลุ่ม Land Rover นะครับ นี่มี Defender นี่ Range Rover นะครับ สวยงามมากนี่เป็นนอนได้ด้วยนะครับข้างบน รถแต่ละคันที่นี่คือสภาพดีหมดเลยนะครับเนี่ยสุดยอดมาก
คุณโอมนะครับโอมเพนกวินแล้วก็กลุ่มโวโลเช่นะ
นี่โซนต่อไปนะครับเป็นโซน Corvette นะครับ จาก Corvette Club Thailand นะครับ
ครับ
ดูโอ้โหเนี่ยใหม่ล่าสุดก็มีนะครับ
ยังคลาสสิกครับ
C8 แล้วมี C2 C7 นะครับ
Classic for Sale ครับ
แต่ละคันคือ detail แบบดีมากดูคันนี้
ครับผม
สวยมากนะครับ
ครับ
นี่คันนี้คือเท่มาก
กลุ่มทางเชิญเองนะพี่ตาลเรียนเชิญนะครับพี่ตาล
1978 นะครับ
พี่ตาลก็เอาเฟียสมาเฟียสที่ไฟท้ายแพงประมาณเกือบ90,000
โอ้โหอินเดียนาโพลิส 500 นะครับ สุดยอดมาก
ครับผม นอกนั้นนะครับก็จะมีทางผู้สนับสนุนของเรานะ
กลุ่มแรงเนี่ย
อันนี้นะครับ
ครับเรามีหน้า
บาร์เนอร์
นะครับ แบตเตอรี่บาร์เนอร์
Continental
ครับแล้วก็เบรก AT
นะครับต้อง เบรก AT
Edition Corvette นะครับ สุด
เรซิ่ง
Racing
ยอดมาก
จากประเทศอังกฤษนะครับ
เออ ครับ แล้วก็มีบริษัทพีระมิดนะครับ
นี่ 48 นะครับ
ติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ
47 สวยมาก
ครับ
ทูริส
รถสวยๆสภาพดีทั้งนั้นเลยครับนี่ C3
บริการให้เช่าตอนนี้มีบริการเช่าเรือเป็นเรือคลาสสิกที่อยุธยา
โอ้โหดูโคตรเท่
ใช่ครับ เราไปดูเรือไปนั่งเรือ
เดี๋ยวไปดูโซนอื่น นี่ครับ โอ้โห รุ่น
ท่านต่อไปครับ
คันนี้นะครับก็เป็น BMW ครับ
คลาสสิกนะครับ Toyota
หายากมากนะครับ
Corolla นะครับสวยงามมากโหกับแสง
คันนี้รุ่นนี้นะครับ
ทรงนี้
ข้างหลังสวยมากวันนี้
คล้ายๆกับ SL K-Class นะ
โอ้โหดู
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นรหัสอะไรครับพี่
อันนี้อะไร Ford
ย้อนไปปีไหน
GT 350ครับ
ย้อนไป
โอ้โห
ยังไม่ใช่รหัส
สวยงามมากนะครับ
อันนี้ยังไม่ใช่รหัส
ยังไม่ใช่รหัส
ยังไม่มีรหัสเลย
ยังไม่มีรหัส
เดี๋ยวดูโซนนี้
แต่ทรงหน้า
เลย
ตรงนู้นมี
เหมือนกับ Mercedes Gullwing มากๆครับ
Ford GT สวยมาก
มันเป็นรหัส3ตัวนะครับ
ตรงนู้นนะครับที่เขาพูดมี Gullwing นะครับ
อ๋อ อันนี้ปีที่ผมไม่ทันผมเกิดไม่ทัน
ครับ แล้วก็เป็นรถ
Gullwing ผมเคยเข้าไปนั่งทีนึงนะครับมันแบบว่า
จับนะครับก็จะได้เอารถนะครับที่เป็นลักษณะทั้งก่อนสงครามแล้วก็หลังสงครามมาโชว์ให้กับพวกเราได้ดูกันนะครับ
ข้างในมันเล็กมากครับเข้ายากนะแต่ว่าเป็นรถที่คลาสสิกที่สวยมากๆนะครับ
คันซ้ายมือก็คือเป็นจากัวนะครับ
สวยมากจริง
โอ้อัน
จากัว
ๆนี่ก็เป็นโซนคลาสสิกนะครับ
XK เลยนะ XK 140
นึกถึงมิสเตอร์บีแล้วก็เจมส์บอนด์หน่อยๆนะครับ
ผมเคยเห็นอยู่แบบหน้าตาคล้ายๆกันเป็นราคาอันนี้คือ
ไม่มีคันไหนอยู่ในเจมส์บอนด์ยุคแรกๆด้วยป่ะ BM
อันนี้ราคาแข่งครับ
เอาราคาแข่งนะครับ
เหมือนจะมีนะ
ก็คันซ้ายมือสุดก็คือแลนเซียหรือเขาเรียกกันว่าลัน
ซีรีส์5
เออ
ชานะครับ
โอ้แลนเซียนี่ไม่ได้เห็นในประเทศไทยแล้วนะตอนนี้ประเทศไทยมีแต่แลนเซอร์
นี่ไง 5 5 5 8 8
อ๋อ
ที่มันขับด้วยรีโมทป่ะ
ไม่คุ้นเลย
อ๋อเออ
ครับ ทางขวามือครับก็ไล่เป็นเบลลี่นะครับ
นี่ครับ
แล้วก็มีคอนิชโรลส์รอยคอนิชนะครับ
เบนลี่โอ้โห
ครับ
แล้วก็มีเฟอร์รารี่512 TR
นี่ครับ โรลส์รอย
แล้วก็
Honda NSX
เฟอร์รารี่โห 512ครับ
สุดของความภูมิใจของชาวญี่ปุ่นก็คือ Honda NSX นะครับ
อันนี้เซ็กซี่มากที่พี่เขาบอกครับ
เขาบอกว่าเป็น Ferrari แดนซามูไร
NSX
ใช่ครับ
แต่เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ Honda ทำออกมาแล้วคือในพิกัดตอนนั้นที่ปี 90 ครับเป็นยุคเฟื่องฟูของยุค
สวยงามมากครับ นี่เทียบกัน นี่ก็บรรยากาศคร่าวๆนะครับ
ครับ
90 ซึ่งตอนนี้ก็สามารถเทียบเท่ากันได้ครับแล้วก็อยู่ในตัวแข่งของที่เป็น GTM ด้วย
สำหรับใครนะครับที่เบื่อเบื่อเพลินๆนะครับ มาแวะกินข้าวกินดื่มเบียร์กันได้ แล้วก็มีของเล่นให้สะสมนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ วันนี้งานอมตะ
190 อันนี้จะเป็นหนึ่งในรถที่ร่วมแข่งขันในงาน PGM
Spring Classic Elegance นะครับ สุดยอด
ครับ
Duchess
นี่ก็คือ
แล้วความต่างชาติกันหมด
คือเรื่องของเรื่องคือ
คร่าวๆของวันนี้นะครับปี 2024 ก็มีแต่รถสวยๆ
จุดตรงนี้เป็นจุดตรงกลางที่เขาจะมาจากทางชลบุรีมาร่วม
ทั้งนั้นนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับ
อ๋อ
ก็จะชอบคลิปนี้แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ
งานจากพัทยาใช่ไหมครับ
ก็เบียร์เฮาส์ของเราก็มีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะวันนี้ก็
คนที่อยู่พัทยาบางแสนเนี่ยชาวต่างชาติที่อยู่เนี่ยเขาเล่นรถคลาสสิกเยอะแล้วมี
มาออกงานนอกสถานที่นะครับก็สนุกดี
อืม
กลุ่มด้วยนะครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบงานนี้นะครับ
ก็เป็นสะดวกของเขาที่เขาจะมางานนี้ของเราได้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่
ครับ Welcome all foreigner, our friend from the another countries.
สวัสดีครับ
7,000 บาทครั้งที่สองหมายเลข 15 ครับ There you go, there you go. Gotta take that home, right? หมายเลข 15 ครับ 48,000 ครับ หมายเลข 15 48,000 ครับ Let's see if we can hit that 50K mark. We're at 49,000. หมายเลขอะไรนะฮะ ขออีกทีครับ ขอบคุณครับ หมายเลข 23 ครับ 4